ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มีสินค้าตัวใหม่มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องใส่ของแบบลากได้ มีล้อ สาม ล้อหลังนะครับ แล้วก็มี สอง ล้อหน้า สามารถที่จะปีนบันไดได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้สังเกตดูมันสามารถพับได้นะ ผมก็เลือกมาหลายตัวก็มาจบที่ตัวนี้ ตัวนี้สั่งมาใช้เองนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ผมมีรถเข็นกระเป๋าตัวนี้ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมมีรถเข็นแบบเนี้ยใช้อยู่แล้ว เอาไว้เข็นกระเป๋าเข็นของได้ระดับหนึ่ง มันสามารถเอียงได้แต่มันยังไม่จบนะครับ ก็เลยมองหารถแบบใหม่ ก็เลยได้แบบนี้มาเป็นกล่องพับได้ด้วยกะว่าจะเอาเดินทางไปทำงานไปเที่ยว อาจจะไปจ่ายตลาดด้วยก็ได้นะครับ ก็ก็ลองดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้มาแบบนี้เลย ยังไม่แกะนะครับ ตัวนี้มาแกะให้ดูว่าแพ็คมาในกล่องเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มาแบบนี้เลย มาแกะดูด้วยกันเลยครับ อ่า ถ้าเกิดว่าท่านใดกำลังมองหานะ อยากได้รถเข็นเห็นโฆษณาดี แล้วก็มี ร้านหลายร้านที่เขาขายมีหลายรุ่นนะ ผมเองก็เลือกอยู่เหมือนกันว่าจะเลือกรุ่นไหนดี มียี่ห้อดังๆด้วย มีเดลี มียี่ห้ออื่นด้วย แต่ผมก็เลือกตัวนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันสามารถที่จะแยก ก้านจับกับตัวรถได้ เหมือนเข็นลากได้ครับ บางยี่ห้อมันต้องตะแคงนะครับ อย่างแบบเนี้ย แบบที่ผมเคยมีเนี่ย มันลากแบบนี้มันไม่ได้ มันต้องตะแคงแบบนี้นะครับ ผมก็อยากให้ล้อทั้งสี่ล้อมันขนานพื้น แล้วตัวก้านเนี่ยมันเอียง เอียงมาให้เราลากได้นั่นเอง แต่แบบเนี้ยพอจะลากมันคือต้องเอียงแบบนี้ครับ ขึ้นมาแบบนี้ มันรู้สึกว่ายังไม่จบนะครับ ตัวเนี้ยทำได้ ซึ่งเดี๋ยวมาแกะดูกัน สามล้อหลังเป็นก้านพลาสติกนะครับ เป็นลูกปืนเหล็ก แล้วก็มียางด้วย โอ้ มียางตรงนี้ด้วย โอเค แต่ตัวเนี้ยมีโยกเล็กน้อยนิดเดียวนะครับ อาจจะเป็นให้ตัวได้ต้องมาดูกันว่าใช้งานดีหรือเปล่า โอเคครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก หุ้มยาง พลาสติก ข้างในเป็นลูกปืน แล้วก็ตัวล้อข้างในก็เป็นลูกปืนเหล็กนะครับ โอเคนะ ค่อนข้างดูแข็งแรงนะครับ ล้อหลังจะมีอยู่สองข้างซ้ายขวา ก็ โอเค ส่วนตัวนี้เข้าใจว่าเป็นก้านเหล็กเอาไว้สอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน มีน็อตให้ด้วยครับ น็อตตัวนี้ก็น่าจะเป็นการประกบคานเมื่อสักครู่ที่เป็นเหล็กนะครับ มีไขควงมาให้ด้วย แล้วก็มีแหวนกับน็อตสองคู่ ในการประกอบนะครับ ให้เอาเหล็กตัวเนี้ย เสียบเข้าไปฝั่งนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมอ่ะ ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปฝั่งนี้ ทะลุออกมา ทะลุมาฝั่งนี้ แล้วก็มาตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นตัวล้อให้คุณเอาล้อมาใส่ ให้หันฝั่งที่เป็นด้านใน ตัวนี้คือด้านในนะครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปแบบนี้ ให้อยู่ด้านในสวยๆนะครับ ในการใส่ล้อนะครับ อันดับแรกก็ให้ใส่แหวนลงไปก่อน ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ฝั่งตรงเนี้ยเขาไม่กระแทกกับตัวรถนะครับ เราก็ใส่แหวนลงไปก่อน หลังจากนั้นก็เอาล้อหันด้านในเข้านะครับ ที่เป็นตรงนี้นะ ที่เป็นรูตรงเนี้ยอยู่ด้านในเข้าหาตัวรถนะครับ คุณก็สวมเข้าไปแบบนี้ ลองทดสอบครับ เห็นไหมครับ มันจะลื่นๆ มันจะไม่โขกกับตัวรถนะครับ เพราะว่ามันมีแหวนไปรองก่อน หลังจากนั้นก็สวมตัวนี้ประกบเข้าไปนะครับ โอเค ประกบเข้าไปละ ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็หมุนน็อตล็อกเอาไว้ น็อตตัวนี้จะทำหน้าที่ล็อกไม่ให้สามารถกดสลักตรงนี้ได้นะครับ หมุนน็อตเข้าไปล็อกเอาไว้แค่นั้นเองนะครับ โอเค ได้แล้ว กดสลักไม่ได้แล้วนะครับ แค่นี้ สังเกตดูจะหมุนได้ลื่นๆเลยนะครับ โอเค มาอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งใส่แหวนเข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ล้อหันด้านให้ถูกต้องด้วยนะครับ ด้านนอกออกมาถูกต้องเนี่ยจะสวยนะครับ หลังจากนั้นก็กด อ่า โอเค เข้าเรียบร้อยแล้ว หมุนน็อตครับ หมุนน็อตลงไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการประกอบล้อนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วสำหรับรถเข็นแบบลากนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ในการใช้งานนะครับ ก็ให้คุณหมุนด้านข้างออกก่อนเนี่ย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นตัวที่ล็อกนะครับ ให้คุณปลดล็อกก่อน โดยการหมุน หมุนคลายออกมา หมุน หมุน หมุนแค่นี้ หมุนคลายออกมา ปลดล็อกนะครับ เช่นเดียวกัน ฝั่งนี้ด้วย หมุนคลายออกมานิดนึง อ่า เรียบร้อย แล้วก็ดึงออกมาครับ ดึงออกมาแบบนี้ ได้แล้ว พอดึงออกมาเสร็จแล้วก็ดันพื้นลงไป อ่า โอเค ดันพื้นลงไปจนดังแกรกนะครับ มันจะต้องลงสลักกัน สังเกตดูตรงด้านในมันจะลงสลักกัน ตรงนี้ลงร่องเรียบร้อยแล้ว ลงร่องเรียบร้อยแล้ว มันก็จะแบบนี้ครับ โยกเยกนิดหน่อยนะครับ มันจะแข็งแรงที่ตอนที่เราเลื่อนตัวนี้ออกมาแล้ว เนี่ยครับ เลื่อนออกมาแล้ว เราก็เลื่อนตัวนี้มาปิด มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ ยิ่งตอนปิดฝาเนี่ยก็จะแข็งแรงมาก อ่า นี่นะครับ ปิดฝาเขาปิดไม่ลงนะ ฝาก็จะปิดแค่นี้นะครับ ไม่มีสลักที่ฝาด้วย ตัวฝาก็ปิดแค่นี้แล้วก็ลากเลยนะครับ โอ้ ดูใหญ่ดี เดี๋ยวมาวัดขนาดกัน จุดเด่นๆของรุ่นเนี่ยที่ผมสั่งมาเพราะว่าเขาสามารถที่จะหมุนตรงเนี้ยปลดล็อก แล้วก็ดึงออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะปลดล็อกยังไงได้บ้างนะ หมุนแค่นี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนนะครับ อ่ะ โอเค ค่อยๆเลื่อนออกมาแบบนี้นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าติดติดก็หมุนนิดนึงนะครับ หมุนล็อกนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยจะลงถึงไหน อาจจะลงมาถึงข้างล่างก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ห้อยอยู่นะครับ อ่ะ เขาจะปล่อย ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ คุณสามารถลากได้เนี่ยครับ สังเกตดูไหม จุดเด่นคืออย่างเงี้ย สามารถลากอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าเขาแยกออกมาแบบนี้มันจะลากได้ง่ายๆ เพราะว่าล้อมันอยู่บนพื้นอยู่แล้ว สังเกตดูนะครับ ล้อทั้งหมดสี่ด้านมันอยู่บนพื้น แต่บางรุ่นมันแยกตัวนี้ออกมาไม่ได้ ทำให้มันต้องอยู่ท่านี้นะครับ แล้วมันจะเป็นต้องเอียง เอียงแบบเนี้ย ผมไม่โอเคนะครับ ผมชอบแบบนี้ แล้วมันแยกออกมามันลากได้สบายๆนะครับ ในการประกอบเข้าไปก็ กดให้ชิดนะครับ ด้านข้างจะมีสลักอยู่ หมุนคลายออกนิดนึง เพื่อที่จะยัดเข้าไปใหม่นะครับ โอเค ด้านนี้สุดแล้ว ด้านนี้สุดแล้ว ก็หมุนล็อก อ่า สุดแล้ว ก็จะขึ้นมาไม่ได้ แล้วจะแยกออกมาไม่ได้นะครับ เนี่ย ก็จะอยู่แบบนี้ จำเป็นจะต้องเอียงแบบนี้เท่านั้นขึ้นบันไดนะครับ ซึ่งค่อนข้างโอเคนะ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ รู้สึกว่าชอบ สำหรับตัวนี้ก็ดูแข็งแรงดี โดยรวมดูแข็งแรงดีนะครับ บริเวณก้านตรงนี้ก็ทำออกมาได้ดี ดูแข็งแรงนะครับ ก็กดลงมา คือเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว เหมือนรถลากกระเป๋าลากอะไรพวกนี้ที่ผมมีก่อนหน้านี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันครับ เวลาดึงเนี่ยมันจะมีการทำงานไม่พร้อมกันสองฝั่งแล้วมันจะล็อกนะครับ พอกดเข้าไป อันนี้เป็นหลักการของตัวลากกระเป๋าทั่วไปนะครับ แต่จุดสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ที่ผมชอบ แล้วก็บริเวณนี้สามารถใส่ของได้ ผมไม่แน่ใจว่าสามารถใส่อะไรได้บ้าง สามารถใส่สายได้นะครับ ก็ปิดเอาไว้เฉยๆ ไม่มีอะไร สำหรับฝั่งนี้ก็เป็นตัวล็อกในการพับนะครับ ก็สามารถที่จะมองเห็นของด้านในได้ จับยกได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีตัวหนังสือเลยนะครับ น่าจะยังไม่ตรีแบรนด์มากกว่า อาจจะมีแบรนด์มาที่หลังนะครับ ตอนนี้ผมสั่งมาเนี่ยยังไม่มีแบรนด์มาให้ ก็เอาสินค้าดีๆมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวล้อสามารถที่จะล็อกได้ อ่า นี่นะครับ ล็อกแล้วหมุนไม่ได้ ล็อกแบบตายเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปลดสองข้าง ล็อกได้ทั้งสองข้างครับ ล็อกไม่ให้เลื่อนก็จะล็อกแบบนี้ โอเค เหมือนล็อกเก้าอี้ครับ คล้ายๆกัน อ่า ใช้เท้าได้นะครับ แต่ก็ระวังมันหักเพราะว่าดูแล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่สำหรับการล็อก การเปิดจะเป็นเปิดออกมาด้านหน้านะครับ ก็แปลกดีนะ จริงๆน่าจะเปิดเข้ามาด้านหลัง แต่เปิดมาด้านหน้าก็ได้ เข้าใจว่าเป็นดีไซน์ของเขาเอาไว้ให้มันสะดวกมากกว่านะครับ ตัวก้านอยู่ตรงนี้เปิดออกมาด้านหน้านะครับ สำหรับด้านในพื้น ก็โอเคครับ ใช้งานได้สะดวกดี ถามว่ารับน้ำหนักได้ไหม ผมว่ามันก็ยุบยวบนะ สามารถใส่กระเป๋าได้ คอมพิวเตอร์ผลไม้ได้ โอเคครับ มันก็จะแข็งแรงระดับหนึ่ง แต่ถ้าสิ่งของหนักๆเนี้ยก็มีแอ่นได้เหมือนกัน คิดว่าน่าจะประมาณนี้ ลองวัดความกว้างครับ ความกว้างด้านนี้ อยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับ โดยประมาณ แต่ถ้ารวมล้อเราก็เยอะอยู่นะ น่าจะประมาณ สิบหก นิ้วนะครับ รวมล้อหลังด้วย สามารถใส่ของได้ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่สิ ต้องดูที่ตรงนี้ สามารถใส่ของขนาดใหญ่ได้ที่ประมาณ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ความหนานะ ประมาณนี้ ส่วนความยาว ความยาวฝั่งนี้ สามารถใส่ของขนาดใหญ่ได้ที่ประมาณ สิบสี่ นิ้วครับ สิบสี่ นิ้วยังยัดลงได้นะ ประมาณนี้ เผื่อท่านใดที่อยากทราบก็ดูการวัดขนาดที่นี่เลย ความสูงครับ ประมาณ สามสิบ เซน หรือประมาณ หนึ่ง ฟุตนั่นเองนะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็น่าจะใส่ไม่ได้ละ ความสูงของก้านจับนะครับ ด้ามจับเนี่ยสูงถึงสูงสุดเลยก็คือประมาณ สาม ฟุตนะครับ เก้าสิบ เซนโดยประมาณนี่คือความสูงตั้งแต่พื้นจนสุดด้ามจับนะครับ ด้านในก็ถือว่าโอเคครับ ผมทดสอบใส่กระเป๋าให้ดู นี่เป็นกระเป๋าคอมพิวเตอร์นะครับ กระเป๋าคอมพิวเตอร์พอมาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ ลองใส่กระเป๋าคอมพิวเตอร์ Dell โอ้โห ถือว่าด้านข้างได้ครับ สามารถใส่ตามแนวยาวได้พอดี ใส่ของได้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กทั่วไป โน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็ถือว่าวางแนวนี้ได้ ไม่ขี้เหร่ ถือว่าใช้ได้โอเคเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการกระเป๋าลาก มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ถามว่ามันสะดวกไหม ผมว่ามันก็กินพื้นที่ในรถมันวางข้างในเบาะไม่ได้ มันต้องมีท้ายรถวางนะครับ ก็ประมาณนี้ ทดสอบการใช้งานจริงครับ เวลาที่เราอยากสะดวกพื้นที่ราบนะครับ ก็แยกก้านออกมาแบบนี้ มือจับจะแยกออกมาแล้วก็ทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ก็ลากไปแบบนี้มันสะดวกดี เสียงไม่ดังมากครับ เนื่องจากเป็นล้อยางนะครับ เราสามารถที่จะล็อกแล้วก็ ลากท่านี้ก็ได้ แล้วก็ปีนบันไดหรือปีน slope ก็โอเคครับ การใช้งานก็สะดวกไปอีกแบบ ขั้นตอนการพับก็ง่ายมากครับ เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการลดก้านจับนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เป็นฝาออกพับมาด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นตัวนี้ สังเกตดูต้องเลื่อนกลับมา ฝั่งนี้ต้องเลื่อนกลับจะมีบ่าอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ต้องเลื่อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ ดึงฝาด้านในขึ้นครับ ดึงฝาด้านในตรงนี้ ฝาด้านนี้นี่ครับ ขึ้นมาค่อยๆพับสองฝั่งเข้าหากันเนี่ยครับ แค่นี้ หลังจากนั้นหมุนตัวล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อก ล็อกแน่นแล้วก็หมุนนะครับ เขาจะหมุนได้ อีกฝั่งหนึ่ง หมุนเช่นเดียวกัน หมุนคล้ายๆกับปิดขวดนะครับ แค่นี้ก็ล็อกแล้วครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ให้กดแน่นๆนะครับ ล็อกหมุนแค่นี้ เราสามารถหิ้วได้เนี่ยหิ้วง่ายมากเลยนะครับ บางแค่นี้เอง แต่ว่าไอตัวฝาเนี่ยมันก็จะแบบนี้นะครับ อยู่แบบนี้ ก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ หิ้วได้เหมือนกระเป๋า คล้ายๆกระเป๋าเจมส์บอนด์ไม่หนักมากครับ เท่าที่ผมกะก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ ก็โอเคนะ หิ้วได้พกพาได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับ รถเข็นที่เป็นลักษณะกล่องแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เราสามารถที่จะโยกย้ายไปไหนมาไหนได้ มันสามารถปิดมิดชิดด้วยนะครับ